ถ้าไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะที่ต่อเนื่องจากเมื่อตอนวันแถลงวันที่สิบไปเนี่ย คนก็ยังถามว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะระบุวันไปเลยไหมว่าจะได้วันไหนอะไรยังไงเนี่ย มันพอจะเคาะเลยได้ไหมคะ
ยังยังเคาะวันไม่ได้ครับ มันขึ้นกับการพัฒนาระบบด้วยซึ่งแน่นอนว่าเราพยายามเร่งรัดที่สุด ในกระบวนการทำทุกอย่างแต่เราต้องรอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของความ เสถียรของตัวแอปพลิเคชันรวมถึงความมั่นคงปลอดภัยทั้งเรื่องของข้อมูลของประชาชนและราชการรวมถึงเรื่องของการ ทำ transaction ตัวเลขตัวเงินต่างๆเนี่ยต้องมีความมั่นคงและปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราจะเร่งเกินไปไปกำหนดเวลาเพื่อบีบจนกระทั่งถึงเวลาแล้วเกิดปัญหาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่ปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นยังยืนยันตามกรอบเดิมนะครับหนึ่งคือการลงทะเบียนในไตรมาสสามและ การเปิดใช้ในไตรมาสสี่ครับ
นายกสั่งให้เขียนไปถามกฤษฎีกาประเด็นไหนบ้าง
ได้ฮะอะไรนะ
จะต้องเขียนไปถามกฤษฎีกาประเด็นไหนบ้าง
ไม่ได้กำหนดประเด็น นะครับแต่ว่าท่านนายกได้มีการสั่งการในที่ประชุมวันนี้ว่าหากมีข้อสงสัยประเด็นใดก็ตามที่เป็นเรื่องของข้อกฎหมายก็ให้ดำเนินการส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกาในการวินิจฉัยนะครับซึ่งถ้าคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยผมเข้าใจว่าก็เป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ของทางธกสซึ่งผมเองก็ได้ให้ข่าวไปหลายครั้งนะครับหนึ่งคือได้ดูในรายละเอียดแล้วและมีความมั่นใจว่าเป็นไปตามกรอบของอำนาจหน้าที่แต่หากจะทำให้เกิดความกระจ่างชัดการสอบถามไปยังกฤษฎีกาเป็นสิ่งที่เราพร้อมทำอยู่ตลอดเวลานะครับ
สรุปคือกระทรวงคลังจะไม่ส่งใช่ไหมคะให้
เอาส่งเพิ่งพูดตะกี้ <laughs> ส่ง
ก็เพิ่งพูดเหมือนกับ
ส่งได้ครับ
กระทรวงการคลังจะไม่
คือคือประเด็นใดก็ตามหากมีประเด็นในข้อสงสัยทางกฎหมายมากกว่าประเด็นนั้นเราก็พร้อมที่จะส่งไปไม่ได้มีประเด็น
สรุปคือกระทรวงคลังจะส่งกฤษฎีกาว่าธกสมีอำนาจหรือไม่ถูกต้องไหมคะ
ประเด็นนี้คงต้องส่งครับ
ต้องส่งนะคะเอ่อธกสหลังจากมติครมวันนี้ธกสจะต้องเอาเรื่องไปเข้าบอร์ดเพื่ออนุมัติก่อนหรือว่า
ยังครับยัง
ฎีกา
ประเด็นของเรื่องนี้นี่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากระบวนการในการดำเนินการตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับเป็นกระบวนการ งบประมาณประเภทหนึ่งนะครับเป็นการดำเนินการตาม สิ่งที่เรียกว่านโยบายกึ่งการคลังนะครับ นโยบายนี้เนี่ยจะเริ่มดำเนินการได้ตามกรอบของมาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งจะเริ่มต้นประมาณเดือนตุลาคมนะครับก็คงจะต้องใกล้ๆช่วงนั้นถึงจะมีการพิจารณาผ่านบอร์ดผ่าน คณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับต้องนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในเรื่องของมาตรา ยี่สิบแปด อีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดระหว่างวันนี้จนกระทั่งถึงตุลาคมก็คงจะต้องดำเนินการอีกหลายๆหลายๆอย่างในรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับในส่วนของคณะกรรมการกำกับซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็คงต้องไปประชุมหารือเพื่อกำหนดรายละเอียด ให้ครบนะครับรวมถึงเรื่องของการสอบถามกฤษฎีกาเพื่อให้เกิดความกระจ่างเราก็พร้อมดำเนินการในช่วงนี้ครับเหลืออีกเวลาอีก สี่ห้า เดือนนี้นะครับ
คือทางทางผู้ ขนานกันไปเลย
แน่นอนครับมันมันเป็นกระบวนการที่วันนี้รับหลักการนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการรายละเอียดต้องไปดำเนินการให้ครบถ้วนอยู่แล้วครับ
เรียนถามประเด็นประเด็นเรื่องสภาพคล่อง
ธกสค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องสภาพคล่องอะครับ
เดี๋ยว
เรื่องของสภาพคล่องของธกสเองเนี่ยธกสอยากให้รัฐบาลมีแผนใช้เงินที่ชัดเจนนะครับ อันนี้รัฐบาลเนี่ยจะเริ่มใช้คืนธกสปีไหน
ครับ คือคือถามคำถามเนี่ยอย่าอย่าชี้นำนะครับเพราะคำถามบอกว่าธกสมาสอบถามว่าให้มีชัดเจนธกสไม่ได้สอบถามอะไรมาเลยนะครับประเด็นแรก
ตามคำถามของสหภาพเลยครับ
นะครับสองคือ กระบวน
ตามคำถามของสหภาพที่สหภาพ
ไม่ใช่ครับสหภาพก็ไม่ได้ถามคำถามนั้นสหภาพมาถามในรายละเอียดต่างๆซึ่งผมได้ชี้แจงกับสหภาพไปเมื่อวานนะครับทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันดีสหภาพก็มีความพร้อมในการเดินหน้านโยบายนี้เพราะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับในส่วนของสหภาพที่เขาเป็นห่วงที่สุดก็คือกรอบอำนาจหน้าที่ซึ่งเราก็เรียนอย่างที่วันนี้มติครม.มีมาก็คือบอกว่าจะส่งไปสอบถามเพื่อให้ทุกฝ่ายเกิดความสบายใจเราก็พร้อมนะครับก็แค่นั้นครับในส่วนสหภาพ เมื่อคำถามในส่วนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสภาพคล่องของธกสนะครับธกสมีความมั่นคงครับ สองก็คือธกสต้องอย่าลืมนะครับว่าธนาคารแห่งว่า รัฐบาลเนี่ยถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเนี่ยมีแต่เสริมความแข็งแกร่งให้กับธกส สิ่งที่ผมได้ชี้แจงกับสหภาพของธกสเมื่อวานนะครับสามประเด็นครับหนึ่งการดำเนินการต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายทุกประการรวมถึงอำนาจหน้าที่ของธกสหากมีข้อสงสัยใดในการที่จะดำเนินการเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดรัฐบาลยินดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฤษฎีกาก็ตาม สองก็คือเสถียรภาพของของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับมีความมั่นคงสูงนะครับสิ่งที่เราจะดำเนินการเนี่ยอยู่ในศักยภาพที่ธกสจะดำเนินการได้โดยที่ไม่มีประเด็นปัญหาอะไรแต่รัฐบาลจะดำเนินการอะไรก็ตามแน่นอนว่าจะมีแต่การเสริมความแข็งแกร่งให้กับธนาคาร ในกำกับเพราะธกสเป็นปีกหลักปีกหนึ่งในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือเกษตรกรเรา รัฐบาลทุกชุดที่ผ่านมาใช้บริการของธกสมาโดยตลอดรัฐบาลชุดนี้เราก็แน่นอนครับเราเห็นความสำคัญนะครับมีแต่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับสามก็คือสิ่งที่ดำเนินการจะไม่กระทบต่อสวัสดิภาพสวัสดิการใดๆของพนักงานของลูกจ้างของธกสโดยเด็ดขาดนะครับมีก็เรียนที่พูดคุยเมื่อสักครู่สอบถามมาเรื่องสหภาพกับ
มีแนวทางเพิ่มทุนให้ธกสด้วยไหม
เรื่องนี้มีการพูดคุยกันในในในส่วนของพวกเราเองนะครับ มีมีกระบวนการครับกระบวนการในการพูดคุยเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเวลาเราเติมทุนให้กับ ธนาคารในกำกับเช่นธกสเนี่ย เติมหนึ่งบาทเนี่ยจะได้สิบเอ็ดบาท หนึ่งบาทเนี่ยจะได้สามารถเกิดวงเงินเป็นสินเชื่อให้กับเกษตรกรสิบเอ็ดบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น เป็นการเติมความแข็งแกร่งอย่างหนึ่งที่เราพิจารณาอยู่นะครับส่วนจะเท่าไหร่และเมื่อไหร่ขออนุญาตให้ พิจารณาแล้วก็มีการประชุมกันอีกครั้งสองครั้งเพื่อที่จะมีข้อสรุป
ในฐานะประธานบอร์ดธกสเนี่ย สภาพคล่องของธกสมีเท่าไหร่ แล้วต้องสำรองตาม
อย่าอย่าอย่าถามหลายหมวกตรงนี้เป็นครม.อยู่ <laughs> มีสภาพคล่องเพียงพอครับยืนยันครับ
คือมันต้องมีสองส่วนส่วนหนึ่งสำรองตามกฎหมายอีกส่วนหนึ่งส่วนเกิน
ครับ เพียงพอครับเพียงพอเพียงพอ
ประชาชนที่รอคอย ตอนนี้เบาใจได้หรือยังหรือว่าต้องรอศาลฎีกาอีกรอบ
เอาเบาใจได้ครับเราเรายืนยันในกรอบเวลา ที่ประชาชนจะได้ใช้เนี่ยในไตรมาสสี่แน่นอนครับ
ได้พร้อมกันทั้งกลุ่ม
พร้อมกันครับ
กลางเกษตรกร
พร้อมกันครับพร้อมกันพร้อมกัน สาเหตุที่พร้อมกันเพราะว่าเราต้องการให้เกิด Impact ทางเศรษฐกิจ เมื่อลงไปแล้วเนี่ยลงไปทีเดียวจะเกิดการกระตุ้นการหมุนเวียนการลงทุนการจ้างงานนะครับเราต้องการเราต้องการผลลัพธ์ตรงนั้นครับ
นั่นหมายความว่าถึงถึงตอนนั้นกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มเกษตรกรอย่างอะไรนี้ข้อกฎหมายอะไรจะไม่ติดขัดแล้ว
ก็ต้องไม่ติดขัดครับไม่ติดเราเรามองตอนนี้ไม่ได้ติดขัดอะไรครับแล้วก็ ถึงวันนั้นก็ดำเนินการตามที่ที่ได้วางกรอบไว้ครับ จบเนาะ
แล้วแล้วเรื่องระบบ เรื่องระบบระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พวกแอปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเผ่าภูมิบ้าง
โอเคครับก็ตัวตัวระบบแอปพลิเคชันไม่มีปัญหาอะไรครับก็แบ่งออกเป็นระบบสองระบบระบบตัวที่เป็นระบบการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ระบบเกี่ยวกับเรื่องของ transaction ทั้งสองระบบก็มีการพัฒนาแล้วก็อยู่ในกรอบเวลาที่ที่เรากำหนดไว้นะครับก็จะเปิดให้มีการลงทะเบียนภายในไตรมาสสามของปีนี้แล้วก็ประชาชนจะได้รับเงินในไตรมาสสี่ก็ตามกรอบกำหนดเวลา
แอปทางรัฐนี่มันจะไม่ไม่ทางรัฐเนี่ยมันจะไม่ซับซ้อนคนก็จะไม่สับสนใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดเราใช้ช่องทาง
รายละเอียดไม่ได้ข้อสรุปเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอีกทีครับ
แต่เหมือนมีการเริ่มประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจไปแล้วว่าจะต้องใช้ทางรัฐเลย
ก็เดี๋ยวจะมีการแถลงเพื่อเพื่อเพื่อยืนยันข้อมูลในส่วนของแอปพลิเคชันอีกทีนะครับแต่ตัวแอปพลิเคชันก็ขอยืนยันว่าแบ่งออกเป็นสองส่วนนะส่วนที่เป็นตัวระบบการลงทะเบียนแล้วก็ระบบที่เป็นเกี่ยวกับการ transaction ก็จะเป็นลักษณะ Open Loop ที่เปิดให้เชื่อมต่อกันในหลายๆภาคส่วนเพื่อประโยชน์ของการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ
วันข้างหน้าถ้าเกิดมันมีปัญหาในข้อกฎหมายอะไรตามมาย้อนหลังนี่ก็คือว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหรือว่ารัฐบาลทั้งรัฐบาลรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมด
ก่อนอื่นเราต้องยืนยันก่อนว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการครับ
อันนี้หมายถึงว่าในวันข้างหน้าถ้ามันเกิดกรณีอย่างที่ผ่านมามันก็มีหลายโครงการนะที่มีการเช็คบิลย้อนหลังแล้วมันมีปัญหาในข้อกฎหมายตรงนี้เนี่ย
อืม
ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหลักหรือว่าทั้งรัฐบาลไปพร้อมกันเลย
ก็สิ่งที่เรายืนยันก็คือสิ่งที่เราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับเรามีการเช็คอย่างละเอียดรอบคอบทั้งในส่วนของอำนาจหน้าที่ทั้งในส่วนของตัวการได้มาของงบประมาณอะไรต่างๆนะครับ
ระบบ Open Loop เนี่ยโครงสร้างมันเป็นยังไงฮะใช้กรุงไทยเป็น lead หรือมีแบงก์เอกชนเข้ามาอีกหรือแบงก์
รายละเอียดจะชี้แจงเมื่อได้ข้อสรุปครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ โอเคนะครับเรียบร้อยขอบคุณครับ
ไม่ ได้แน่ใช่ไหมคะ ได้แน่ได้ชัวร์ วาเลนไทน์